สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้ผมจะมาท้าผู้ชมมาทดสอบกล้องนะครับของ Xiaomi Mi 10T Pro 5G นะครับ กล้องรุ่นใหม่ล่าสุดเพิ่งเปิดตัวเดือนพฤศจิกายน 63 นี่เองนะครับ ตอนนี้ผมได้กล้องมาใหม่สดๆเลยครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นกล้องหน้านะครับท่านผู้ชมถ่ายที่ความละเอียดสูงสุดนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ตั้งค่าใดๆเลยของกล้องก็คือมาจับเปิดขึ้นมาคือถ่ายเลยนะครับท่านผู้ชมออกมาเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับกล้องหน้านั้นนะครับได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 1080p 30 frame rate นะครับส่วนกล้องหลังนั้นนะครับได้ 4K นะครับ60 frame rate เลยทีเดียวครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นกล้องหน้านะครับเดี๋ยวผมจะลองเดินดูนะครับว่ามันจะสั่นเยอะไหมนะครับ ก็คือมีการสั่นระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ช่วงประมาณตอนเย็นที่ผมถ่ายรูปอยู่ตรงนี้นะครับก็คือโอเคเลยท่านผู้ชม ไม่สั่นมากนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ถือว่าโอเคนะฮะการ ทดสอบการสะท้อนย้อนแสงนะครับ นี่คือย้อนแสงก็โอเคมากเลยครับท่านผู้ชม ก็มุมก็ต้องแบบอันนี้สุดแขนผมเลยนะครับท่านผู้ชมสุดแขนผมเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูว่า กล้องหลังจะเป็นไงนะครับสำหรับวิดีโอนะครับ แล้วก็ท้ายคลิปมีภาพให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นภาพจากกล้องหลังนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 4K 60 frame rate เลยทีเดียวครับ ภาพสวยมากนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมลองเดินดูนะฮะ นิ่งๆที่สุดนะครับโอ้ภาพสวยมากท่านผู้ชมครับ สวยมากเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ นี่หมอเหมียวมาเร็วครับมาหาน้องหมอเหมียวที่เลี้ยงไว้ ไหนเอ่ยหมอเหมียวมาเร็วไหมเมียวเมียวเมียว นี่หมอเหมียวไหมเหมียวไหม มาเหมียวมาเหมียวมา มาเหมียวมานี่หมอเหมียวข้างโน้นนะฮะเดี๋ยวลองซูมเข้าไปว่าได้ไหมนะฮะ ซูมเข้าไปเลย อ๋อซูมเข้าไปได้ไกลมากท่านผู้ชม มีล็อกโฟกัสได้ด้วยนะฮะซูมเข้าไปอีกนะฮะ ซูมใกล้ซูมไกลฮะแตะซูมนะครับที่ผมแตะซูม ภาพสวยมากเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ แตะซูมสวยมาก ก็ถือว่าทำงานได้ดีเลยทีเดียวครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับวิดีโอนะครับสูงสุดได้ถึง 8K เลยทีเดียวครับ 8K 30 frame rate นะครับแล้วก็ 4K นะครับได้ 60 frame rate นะครับท่านผู้ชมครับก็คือมันเยี่ยมมากจริงๆครับท่านผู้ชมครับมันใสมากจริงๆแต่นี่เป็นกล้องหน้าอยู่นะครับท่านผู้ชมนี่เป็นกล้องหน้าอยู่เดี๋ยวไปดูกล้องหลังกันนะครับ
นี้ไปเดินเล่นที่สวนนะครับ วิดีโอ 4K 60 frame rate ครับ เวลาตอนนี้เป็นเวลา จะ 6 โมงเย็นแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้มืดแล้วนะครับ ข้างนอกก็มืดแล้ว ข้างในกล้องก็มืดอยู่ เดี๋ยวเรากำลังเดินกลับบ้านนะครับ กับน้องหมาไข่ตุ๋นนะครับ